วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรจัดงานลอยกระทงทุกปีนะครับโดยองค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 และก็วันที่ 2 ธันวาคม 2566 นะครับมีชื่องานว่าเวียนมาถึงวันรอคอยลอยละล่องท่องราชภัฏนะครับสถานที่จัดงานก็อยู่บริเวณบ่อปลาบึกหน้าอาคารทีปังกรรัศมีโชติภายในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับงานนะครับได้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับมีนักศึกษา 6 คณะนะครับได้ตั้งขบวนที่หน้าบริเวณสหกรณ์นะครับมีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะวิทยาการจัดการคณะครุศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์ขบวนนักศึกษาทั้ง 6 คณะนะครับก็เคลื่อนเข้าสู่บริเวณลานหน้าอาคารทีปกรรัศมีโชติเป็นที่เรียบร้อยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริยานุชพรหมภาสิทธิ์นะครับรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ได้กล่าวเปิดงานราชภัฏลอยกระทงประจำปี 2566 ที่ชื่องานว่าเวียนมาถึงวันรอคอยลอยละล่องท่องราชภัฏนะครับ หลังจากที่มีพิธีเปิดก็มีการแสดงระบำชากังราวจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรมการประกวดหนูน้อยนพมาศการประกาศผลรางวัลการประกวดกระทงใบตองกระทงดอกไม้มินิคอนเสิร์ตของวงดนตรีมีให้ชมอีกด้วยครับ ในส่วนวันที่ 2 นั้นนะครับ คือวันที่ 2 ธันวาคม 2566 นักศึกษาต่างก็มาร่วมลงทะเบียนเพื่อร่วมงานมีการชมการแสดงพื้นบ้านจากชมรมสักทองเสียงทิพย์การประกาศรางวัลการประกวดกระทงใหญ่ไฟประดับการประกวดเทพบุตรเทพธิดา ราชภัฏลอยกระทงนะครับการประกาศผลและก็มอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดในครั้งนี้ครับสนุกครับในวันสุดท้ายนะครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกานักศึกษาประชาชนนะครับต่างก็เข้ามาเดินเที่ยวภายในงานจนถึงเวลา 22 นาฬิกานะครับโดยดูร้านค้าอาหารรับประทานของอร่อยอร่อยแล้วก็ดูนักศึกษาเขาจัดกิจกรรมกันดูการแสดงแล้วก็ชมกระทงที่อยู่ในบ่อปลาบึกเป็นกระทงที่จัดขึ้นโดยนักศึกษาทุกคนและทุกๆปีก็จะทำมาแข่งขันกันแบบนี้แล้วแต่ว่าในแต่ละปีนะครับนักศึกษาจะมีไอเดียสร้างสรรค์กันอย่างไรสุดท้ายเมื่อประดับไฟส่องไปที่กระทงทำให้เงาที่อยู่ใต้น้ำนะครับเสริมแสงสว่างขึ้นมาอีกก็เลยทำให้เกิดความสวยงามแล้วกระทงที่ลอยที่นี่นะครับก็มีทั้งกระทงที่ผลิตจากธรรมชาติเช่นเปลือกข้าวโพดขนมปังใบตองแล้วก็มีกระทง กะลาไส้เทียนนะครับที่ลอยไปแล้วก็สามารถเก็บมาไว้ใช้ต่อในปีหน้าได้ครับต้องบอกว่าในมหาวิทยาลัยนะครับเขาจัดกันเองดูกันเองแล้วก็เป็นหนึ่งแขนงนะครับในตำราวิชาเรียนก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็บอกได้เลยว่าจัดได้น่ารักกระชับไม่เยินเย่อนะครับไม่มีอะไรแอบแฝงให้งานต้องเสียเวลาก็อยากจะให้งานประเพณีลอยกระทงทุกแห่งนะครับได้จัดแบบนี้นะครับดูบริสุทธิ์แล้วก็ชื่นใจที่ได้สื่อสารวัฒนธรรมไทยนะครับโดยสรุปประทับใจนะครับในความตั้งอกตั้งใจของนักศึกษานะครับที่ได้ประดิษฐ์กระทงใหญ่เข้าประกวดแล้วก็ร่วมกันคิดสร้างสรรค์ จัดงานประเพณีลอยกระทงซึ่งเป็นการปฏิบัติสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อสักการะบูชาพระแม่คงคาหรือแม่น้ำลำคลองซึ่งล้วนแต่ให้คุณประโยชน์กับมนุษย์ทางด้านการดำเนินชีวิตการเกษตรการอุปโภคบริโภคการคมนาคมซึ่งถือได้ว่าน้ำนั้นเป็นสายเลือดที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรามาจากรุ่นปู่ย่าตายายจนถึงปัจจุบันเป็นการสืบสานรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้ดำรงสืบไปนะครับนับเป็นประเพณีที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และก็งดงามตระการตาอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรครับ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
รับพวงมาลัยให้กับพี่บุตรด้วยครับ รักใครชอบใครตอนนี้บัตรโหวตเรายังมีจำหน่ายอยู่เยอะครับสามารถเลือกกันได้ด้านข้างเลยครับด้านขวามือของท่านพิธีกรวันนี้ มีจำหน่ายกันแบบล้นหลาม
รู้สึกว่า FC
เปิดโหวตของเทพบุตรเรียนเชิญนำพวงมาลัยนำบัตรโหวต
แปลกๆนะครับเริ่มแปลกๆละ
ชอบใครรักใครเรียนเชิญได้เลยครับสามารถ เราได้ผู้ชนะเลิศของเทพธิดาไปแล้ว รางวัลชนะเลิศอีกหนึ่งครั้งครับ ลำดับต่อไปเป็น ฝ่ายเทพบุตร รองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่หมายเลข เราจะประกาศผลชนะเลิศเทพบุตรในค่ำคืนนี้ ตื่นเต้นกันไหมฮะ ผู้ที่ชนะเลิศ เลข หมายเลข 8 ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ หมายเลขของท่องราชภัฏพุทธศักราช 2500เฮ้ยขออภัยครับ ได้แก่หมายเลข 8 ครับ ความทรงจำเวียนมาถึงวันคอยลอยละล่องท่องราชภัฏพุทธศักราช 2566 ครับ
ข้าวสีตัวทอง หอมนุ่มคุ้มราคา